เก็งโจทย์น่าออกคณิตศาสตร์ A-Level ข้อที่หนึ่งนะครับเด็กทุกคนครับ ตั้งแต่ อี พี นี้หรือคลิปนี้เป็นต้นไปเนี่ยพี่จะลงนะครับเป็นคลิปซีรีส์เก็งโจทย์น่าออกนะครับคณิตศาสตร์ A-Level ทั้ง หนึ่ง และ สอง นะครับ จะเอาให้ครบ หนึ่งร้อย ข้อ จนถึงวันสอบจะพยายามลงเรื่อยๆให้ครบทุกร้อยข้อลงทุกวันเลยนะครับอ่ะ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ ข้อแรกด้วยนะครับ และข้อนี้เป็นข้อสอบจริงนะครับ คณิตประยุกต์หนึ่งเมื่อปี หกแปด เป็นบทเซตนะครับ ไปดูซิโจทย์ว่ายังไงนะครับเขาบอกว่านะครับสำหรับเซต S ใดๆนะครับให้ พี เอส เนี่ยแทน power set น้องพี่จ๋าไฮไลท์เขาว่าแทน power set ของเซต S ทุกคนครับ power set ของเซต S น้องน้องต้องรู้ว่ามันคืออะไร ทุกคนจ๋า power set คืออะไรครับ power set เนี่ยนะครับมันก็คือเซตของ subset เขียนโน้ตไปเลย มันคือเซตของ subset นั่นเอง พูดง่ายๆคือสมาชิกใน power set S เนี่ยก็ต้องเป็น subset ทั้งหมดของ S เวลาเราหา power set หาไงครับ น้องเอา subset มาเขียนให้หมดก่อน เสร็จแล้วใส่ปีกกาคุมมันตึ้ง มันก็จะได้เป็น power set ตัวอย่างเช่นนุ่นครับ อธิบายนิดนึงแล้วกันเนาะเผื่อบางคนลืมเกี่ยวกับ power set ไปแล้วเนาะ สมมุติว่าถ้าเกิด A เนี่ยนะครับเป็นเซตของ หนึ่ง กับ สอง สมมุตินะอ่ะน้องก็ต้องเขียน subset ทั้งหมดของ A ก่อน ถ้าสมมติน้องจะหา power set A นะครับ เซตแรกก็คือต้องต้องเป็นเซตว่าง เพราะเซตว่างเป็น subset ของของทุกเซตถูกไหมครับ ตัวต่อไปเซตของ หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็เซตของ สอง แล้วก็ตัวมันเองก็คือเซตของ หนึ่ง กับ สอง ไอ้สี่ตัวนี้คือ subset ทั้งหมดของอะไรครับของ A ใช่ไหม แล้วเราใส่ปีกกาคุมมันตึ้งน้องก็จะได้อะไรครับ น้องก็จะได้ power set แล้ว อันนี้พี่อธิบายตัวอย่างเพิ่มเติมในกรณีที่เราจะหา power set นะครับ โอเคไหม เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้โจทย์บอกอะไรต่อครับ โจทย์บอกว่าให้ A เนี่ยเป็นเซตของเซตว่างกับ root สอง โจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าแล้วเซตของ power set ของ power set A union กับ power set A เนี่ยมีสมาชิกกี่ตัวนะครับ ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่พี่อยากจะบอกพวกเราและอยากให้พวกเราเนี่ยจำเป็นต้องรู้ไว้คืออะไรนะครับ ก็คือสิ่งต่อไปนี้ถ้าสมมุตินะครับทุกคนจ๋าถ้าสมมุติว่า A เนี่ยมีจำนวนสมาชิกคือ M สมมุติเนาะแล้วนะครับเราจะได้ว่าจำนวนสมาชิกของ power set A จะเท่ากับ สองกำลัง M ฉะนั้นทุนเปรียบเทียบกันนี้อย่างอันเนี้ย A มีสมาชิกกี่ตัว A มีสมาชิกอยู่ สอง ตัวใช่ไหมครับ ซึ่ง power set A ก็ต้องมีสมาชิกเป็น สองกำลังสอง ซึ่งเป็น สี่ ซึ่ง สี่ หรือเปล่า สี่ จริง ๆ ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าโอเคไหมครับ ซึ่งในที่เนี้ยทุกคนครับเขาให้มานะครับเขาให้มาว่า A เนี่ยเป็นเซตของเซตว่างกับ root สอง นั่นหมายความว่า A เนี่ยมันมีสมาชิกอยู่ สอง ตัวใช่ไหมครับ เมื่อมีสมาชิกอยู่ สอง ตัวสิ่งที่พี่จะได้คืออะไรครับ พี่ก็ต้องได้ว่าจากข้อนี้นะนะครับจำนวนสมาชิกของ power set A เนี่ยแอบเขียนเล่นๆ มันก็ต้องเป็น สองกำลังสองต้องมี สี่ ตัวถูกไหมครับ ซึ่งเราลองลองใส่ที่มีอะไรบ้างอะ สมมติน้องจะหา power set ทั้งหมดของ A พี่บอกว่าไงนะ power set ของ A คือเซตของ subset ทั้งหมด ฉะนั้นน้องต้องหา subset ทั้งหมดของ A ก่อน แน่นอนครับ ตัวแรกคือเซตว่าง ตัวต่อไปต้องเป็นเซตของเซตว่าง ย้ำนะครับว่าเซตว่างตัวนี้กับเซตว่างตัวนี้คนละตัวกัน เซตว่างตัวนี้เป็นสมาชิกใน A โอเคไหมครับ ตัวต่อไปก็ต้องเป็นอะไรครับเซตของ root สอง และตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัวมันเองใช่ไหมครับ นี่ เสร็จแล้วน้องใส่ปีกกาคุมมันเลย น้องก็ได้ power set ของ A ซึ่งอันเนี้ยมันคืออะไรครับ มันคือเซตของ power set แล้ว สี่ ตัวนะครับ โอเคไหมทีนี้เราต้องการอยากรู้อะไรนะ power set ของ power set A งั้นซ้อนอีกรอบหนึ่ง เมื่อซ้อนอีกรอบอ่ะแอบหาซิว่า power set ของ power set A คืออะไร พูดง่ายคือ power set ของเซตเนี้ยน้องต้องเขียน subset ทั้งหมดของเซตนี้ก่อนแน่นอนครับ ต้องมีอะไร ต้องมีเซตว่างแล้วล่ะ ถูกไหมเพราะเซตว่างเป็น subset ของทุกเซต และน้องต้องมีตัวไหนครับ ต้องมีเซตของตัวนี้ ซึ่งก็คือเซตของเซตว่างถูกไหมครับ แล้วเดี๋ยวมันก็มีเซตของเซตว่างแบบนี้จริงไหมครับ ไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่ต้องเขียนหมดเพราะอะไร เพราะเดี๋ยวเราจะเห็นว่านะครับมันจะมี สอง ตัวที่ซ้ำกัน อีนี้ซ้ำกันเห็นปะซ้ำกันเห็นไหมโอเคไหมครับ เดี๋ยวมันจะมี สอง ตัวนี้ซ้ำกันแน่นอน ฉะนั้นถ้าพี่อยากต้องการจะหานะครับ ดังนั้นนะครับต้องการจะหาจำนวนสมาชิกของ power set ใช่ไหมครับจำนวน power สมาชิกของ power set ของ power set A เนาะอ่ะเขียนก่อน union นะครับกับ power set A หาไง union คือเอามารวมกันใช่ไหมครับ เมื่อรวมกันเนี่ยทุกคนเดี๋ยวมันจะมี สอง ตัวที่ซ้ำกันจริงไหมครับ ถูกไหมครับอ่ะฉะนั้นอันดับแรกเมื่อรวมกันเนี่ยแต่ที่แน่อีสองตัวเนี้ยที่มันอยู่ใน power set A เนี่ยที่อยู่ในเซตของ power set A มันไม่ซ้ำแน่นอนงั้นต้องมี สอง ตัวแน่นอน ตรงนี้ต้องเอาบวกสองจริงไหมครับ ถูกไหมครับ จริงไหมครับเราต้องรวมมันก่อนนะอ่ะเวลา union คือรวมกันถ้าหน่วยซ้ำเขียนตัวเดียว ฉะนั้นอันดับแรกอ่ะถ้าพี่หา power set ของ power set A ก็ต้องเป็นอะไรครับ สอง ยกกำลัง สี่ เพราะอะไร เพราะเซตนี้มีสมาชิกอยู่ สี่ ตัว ถูกไหมครับ แล้วก็ต้องรวมกับอะไรครับสองกำลังสองทำไมถึงสองกำลังสองอ่ะตัวแรกก่อนสองกำลังสี่มีที่มาที่ไปจากตรงนี้ มันเป็นของนะครับ มันเป็นของตัวนี้ นี่นี่นี่อีสองกำลังสี่เนี่ยมันเป็นสมาจำนวนสมาชิกของตัวนี้ ส่วนไอ้เจ้าตรงนี้ทุกคนครับสองกำลังสองเนี่ยมันเป็นจำนวนสมาชิกของ power set A โอเคป่ะ union ก็คือรวมกันใช่ไหมครับ แต่ที่มันจะมี สอง ตัวที่ซ้ำกันนี่ไง ปึ้งปึ้งตรงนี้ พี่ก็เลยลบออกไป สอง ซึ่ง สอง อันเนี้ยที่ลบ สอง ก็คือ e set ว่างกับเซตของเซตว่าง ฉะนั้นข้อนี้จบแล้วทุกคนครับสองกำลังสี่พูด สิบหก สองกำลังสองได้ สี่ ลบ สองคำตอบสุดท้ายเป็น สิบแปด ทุกคนครับเสร็จ ข้อนี้ตอบ สิบแปด ตอบ choice ข้อไหนครับ ตอบ choice ข้อที่ สาม น้องกาข้อที่ สาม ไปเลย โอเคป่ะ จบเรียบร้อยข้อนี้ เสร็จเรียบร้อยถามว่ายากไหม พี่ว่าข้อนี้เนี่ย ง่ายค่อนไปทางปานกลาง ไม่ได้ถึงกับยากยากมากควรจะเก็บให้ได้ แล้วพี่เก็งว่ามันน่าออกเหมือนกัน โดยเฉพาะ power set เนี่ยนะครับช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ออกเยอะ แต่ว่าปีล่าสุดออก ฉะนั้นพี่เก็งเลยครับว่าปีนี้มีสิทธิ์อาจจะออกอยู่นะครับ พวกเราทวนนะครับ ถ้าใครรู้ตัวว่าเฮ้ย ตอนนี้ยังไม่แม่น power set ไม่รู้ไม่เป็นไรครับ กลับไปทวนได้ทุกคนครับ เราสามารถพัฒนากันได้คิดแบบนี้ ที่ผ่านมาเราอาจจะตกเลข อาจจะไม่เก่งเลข อาจจะทำข้อสอบไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตในวันสอบเราจะทำไม่ได้จริงไหมครับ ฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองครับ ขอให้คะแนนจงสถิตกับพวกเรา โอเคไหม แล้วขอให้คนที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเฮ้ยคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ ทุกไลค์ทุกแชร์จะเป็นบุญกุศลให้กับเพื่อนๆเราเยอะแยะมากมาย ใครได้ก็แชร์ขอให้เราสมหวังในคณะและมหาลัยที่ต้องการแล้วกันเนาะเพียงแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ